นะคะเราเอา Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะคะเกียร์ธรรมดามารีวิวกันนะคะใครสนใจหรือว่าใครกำลังมองหา Fortuner เกียร์ธรรมดาอยู่นะคะคันนี้แนะนำเป็นแนะนำอีกคันหนึ่งเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะคะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นจะเป็นหน้าแชมป์นะคะไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะแล้วก็ด้านข้างด้านข้างยางใหม่เลยนะคะดอกยางเหลือล้นๆเลยนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่าล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะแล้วก็ด้านข้างนะคะมีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะคันนี้จะได้เป็นสีขาวนะแล้วก็อ่าติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าได้คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวอ่าตรงนี้นะคะมีบันไดขึ้นลง นะคะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้น ด้านหลังนะคะด้านหลังมี เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะคันนี้จะยังไม่ได้ติดกล้องมองหลังมา อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในของ Fortuner คันนี้นะคะติดเครื่องเสียงเพิ่มมานะคะนี่เป็นเครื่องเสียงแบบนี้เลยเป็นตู้ลำโพงนะคะสำหรับใครที่สายบันเทิงนะคะคันนี้คันนี้พลาดไม่ได้เลยเช่นกันนะคะแล้วก็นี่สภาพรถ ต้องดูเลยว่าสภาพรถดูดีมากๆนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในของ Toyota Fortuner คันนี้กันบ้างนะคะด้านในนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าเบาะเป็นเบาะธรรมดานะคะแล้วก็ อ่าเบาะเบาะไม่มีขาดไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นมัลติฟังก์ชัน อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสอง กิโล ส่วนจอนะคะจอตรงนี้นะคะก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลย นะคะเล่นบลูทูธได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะคะ ซี ดี ดี วี ดี ได้เลย ด้านล่างนะคะเป็นเครื่องเสียงแบบนี้ อ่ามี parking sensor เนี่ยมีระบบอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับใครสายลุยนะคะชอบขับรถแบบมันๆนะคะเกียร์ธรรมดา Fortuner นะขับมันมากๆนะคะแล้วก็มาดูที่คอนโซลกันบ้างนะคอนโซลนะคะไม่มีร่องรอยขูดขีดนะคะนี่คอนโซลก็มาดูที่ด้านบนกันบ้างค่ะ เอด้านบนที่บังแดด มีกระจกนะคะมีกระจกฝั่งคนนั่งนะคะฝั่งคนขับแต่ไม่มี อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ของนะคะไฟเฟยติดหมด นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะกลาง อ่าแล้วก็ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะมาดูที่ด้านหลังกันนะคะเบาะด้านหลังนะคะจะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะแบบนี้ อ่า แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ด้านบนแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ราวแบบนี้ ส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะมีตู้ลำโพง ตู้ลำโพงแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูทางด้านห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ค่ะมาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะเปิดฝากระโปรงมาก่อนเลยนะคะดูที่ฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงเดิมๆนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนอันนี้รับประกันได้เลย อ่ามีแผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจอะไรอยู่ครบนะคะค่ะ